สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Driving Drift ช่องที่พาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกับโลกยานยนต์รีวิวเจาะลึกและทดสอบสมรรถนะของรถยนต์รุ่นล่าสุดแบบตรงไปตรงมา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mazda สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่โดดเด่นและฟีเจอร์อัปเกรดเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Mazda ได้ปรับลุคของ Mazda สาม ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่และไฟหน้าแบบเลดที่มีรูปทรงเรียวเฉียบเท่เสริมความหรูหราให้กับรถซีดานขนาดกลางรุ่นนี้ได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Mazda สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูตามแบบฉบับของ Mazda ด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีเมื่อเข้าไปนั่ง จุดเด่นคือระบบ Infotainment ใหม่ที่ลื่นไหลและตอบสนองไวขึ้น รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงจอแสดงผล เอช ยู ดี บนกระจกหน้าที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน ในด้านสมรรถนะ Mazda สาม ปีนี้มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ โดยยังมีให้เลือกทั้งแบบเบนซินธรรมดาและ Skyactiv X ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีดที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกในบางรุ่นย่อย เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Mazda สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยี i-Active Sense รุ่นใหม่เช่นระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านการขับขี่ Mazda สาม ยังคงโดดเด่นด้วยช่วงล่างที่แน่นและสมดุล การควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำและให้ฟีลลิ่งที่เชื่อมต่อกับถนนได้ดีมาก ถือเป็นหนึ่งในรถที่ให้ความสนุกในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในกลุ่มรถระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับใช้งานในชีวิตประจำวันหรือออกทริปไกลๆ ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย โดยรวม Mazda สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถซีดานขนาดกลางที่มีดีไซน์สวยงาม ภายในหรูหราเทคโนโลยีครบและยังให้สมรรถนะที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายรุ่น ทั้งหมดนี้ในราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวแบบจริงใจและการทดสอบสมรรถนะที่ชัดเจนอย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ